ออกมากินข้าวกันเด้อครับเด้อ สุผู้สุคนนะครับเด้อสุผู้สุคนนะครับเด้อมามา นี่ครับผักกระเดาสะเดานะครับ หมูนะครับนี่น้ำพริกนะครับข้าวสวยร้อนๆมาพี่น้องมากินด้วยกัน นะครับทุกคนนะครับนะมากินข้าวทานอาหารเช้าเย็น ด้วยกันนะครับนะ สะเดากลางดอนนะครับ เดี๋ยวพี่น้องเด้อสุขุสุขคนครับ นี่ครับ น้องไปซื้อเพิ่นมา ตลาดไปสาวสาวบาท ผักกระเดานะครับพี่น้อง วังสันซีแล้วนี่คืออาหารเช้านะครับ น้ำพริกครับ อืม ผักกระเดาเนี่ยครับ ยี่สิบ สาวบาทเลยครับ โอ้ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง กินจังสี่เลย อาหารชั้นเลิศนะครับ ผักกระเดา บ่เคยผมมันได้พี่น้อง ครับผักกระเดาครับ ถ้ามือ ถ้าเขาไปซื้อถ้าถือมือ เขามาลงไม้มันก็ดีเลยพี่น้อง น้องเอ้ยห่วงเสาจะว่ากันเด้อ ส่วน หมูสามชั้น คิดเห็นแต่อยู่บ้านไปหาผักกระเดาขายพี่น้องเอ้ยไปปีน ต้นนี้ยอด อ่า ต้นนี้บ่มีนั่นก็มีแต่ยอดเนาะพี่น้อง มีแต่ใบบ่เอา ตัวนี้แม่นเขาเจ้าตัดทิ่มหมดเลย กินไปกินมาหวานมันเลยกระดอก บุกม เดี๋ยวพี่น้องเด้อมา ทุกคนครับ น้ำพริกนี่น้ำพริก นี่ผักกระเดา โอ้ยคนนี้ไหมพี่น้อง สะเลย สะสายเลย บ่ขมว่าผักกระเดา ดีดีดี สะเดาสะเดากลางดอนนั่นเหรอวะ ลงคลิปมื้อนี้ก็เลยมาลงคลิปให้พี่น้องนะครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับเด้อสุขผู้สุขคนนะครับนะ นะเพื่อเป็นกำลังแรงใจกันครับพัดลมนะครับเด้อมีอะไรจะถือโทษโกรธกันนะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจทุกคนนะครับ